มื้อนี้มากินปลาหมึกลวกครับนะตัวใหญ่ๆนะครับแซ่บๆกับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเบิ่งนะครับโอ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ครับ ครับลองชิมเบิ่งครับ
อ๋อปากกาคือบ่ออกที่หัน บอกอีแม่เอาลงมาให้รถปากกาบ่ออก
อืมแซ่บดีครับ
อยากกินไก่ทอด
เบิ่งนะครับอืมเป็นตาแซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
กดไลค์กดแชร์กด
ซับสไครบ์ ด้วยเด้อครับ ผู้หนึ่งกระถากินอยู่ครับนี่ครับน้องไอโฟน <laughs> มีปลาหมึกนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มครับแซ่บๆครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ นะครับ อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับครับ